สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับผมก็มาติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและงานไฟฟ้าทั่วไปคืองานหลักของผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ
จริงมันก็บ่มีสัญญาณนั่นแหละครับ มันก็ต้องได้ย้ายเนาะ แต่ผมบ่เลือกที่สิเอาไว้สูงนะครับ เพราะว่าเอาไว้สูงมันลำบากนะครับ ในการปรับแต่งนะพี่น้อง เอาแค่พื้นดินก็พอ แค่บ่ให้มีแนวกีดขวางนะพี่น้อง มาเบิ่งกัน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ อันนี้ <coughs> มาเบิ่งความแรงของสัญญาณนะครับ อันนี้คือมันเป็นตอนแรกนะพี่น้องเนาะ มันมีสัญญาณแค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 20 ถึง 20 22% นะครับ ตอนนี้หาสัญญาณบ่เจอเลยนะครับ ก็เลยต้องย้ายหม่องใหม่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปรับมุมองศานะครับ ของจานนะครับ คร่าวๆนะทุกคน ก็สิประมาณสัก 30 องศาเนาะ พอแนมเห็นบ่ครับนี่ มันก็จะพอแนมเห็นบ่ครับ ดูประมาณนะครับ ก็ตามเบิ่งตามภาพนำ ทีแรกก็ประมาณ 30 องศาก่อนนะ ตั้งแล้วค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับ นะครับ ผมจะค่อยๆปรับตรงนี้แล้วก็ปรับมุมซ้ายนะครับ ปรับมุมเงยให้ได้ก่อนนะครับ ประมาณ 30 องศาก่อนเนาะ นะครับ ปรับมุมเงยให้ได้ประมาณ 30 องศา แล้วค่อยเริ่มมาหามุมซ้ายนะครับ ตอนนี้เรามาเบิ่งสัญญาณภาพกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสัญญาณภาพกันนะครับ เดี๋ยวจะต้องปรับให้มันได้หลายกว่านี้นะครับ ตอนนี้ช่อง 3 เลยพี่น้องเนาะ ช่อง 3 น่าจะหายากกว่าหมู่เนาะ ช่อง 3 ตอนนี้มาแล้วนะครับ ผมก็จะปรับหาเปอร์เซ็นต์ให้มันได้หลายกว่านี้นะพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณนะครับ ความแรงของสัญญาณอยู่ประมาณ 70 กว่าๆนะพี่น้องเนาะ 75 76 เนาะ คุณภาพของสัญญาณนะครับ คุณภาพสัญญาณประมาณ 60 เนาะ ผมสิหาจุดที่มันเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะครับ ของช่อง 3 เนาะ ช่อง 3 รู้สึกว่าจะหา ถ้าหายก็ช่อง 3 สิหาย ส่วนมากสิหายก่อนเนาะ ช่อง 3 ช่อง 7 สิหายก่อนนะพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ระบบ 4 แบนด์นะพี่น้องเด้อ ไทยคม 4 แบนด์นะครับ ในช่อง 3 เด้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะ ผมปรับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ เอาครับ วันนี้ผมสิเอามาให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ผมปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณภาพของสัญญาณก็คือสิได้เต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ นะครับ คุณภาพสัญญาณแต่ละที่อาจสิบ่ส่ำกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะ ทั้งความแรงและก็คุณภาพของสัญญาณนะครับ ประมาณ 70 กว่าๆนะครับ 74 นะครับ 74 75% นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง ตอนนี้มันก็ได้คู่ช่องแล้วนะครับ ได้คู่ช่อง เอาแค่ว่ามันบ่สะดุดก็พอนะพี่น้อง เอาให้มันได้เต็มที่เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ช่องโมโนนะพี่น้อง ช่องโมโนนะครับ ช่อง 3 นะพี่น้อง เบิ่งช่อง 3 ได้ไหมเด้อ ผมจะให้เบิ่งช่อง 3 เนาะ นี่ครับ ช่อง 3 ก็มีนะพี่น้อง ใส่ละเลข 3 อยู่ใส่นะครับ นี่ช่อง 3 เด้อพี่น้อง อันนี้ช่อง 7 เนาะ 35 ช่อง 7 35 นะครับ นี่ครับ ช่อง 7 นะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเห็นว่าเลขช่อง 7 เนาะ นี่ช่อง 7 นะพี่น้อง นี่ช่อง 7 ครับ ครบเบิดเด้อพี่น้อง แล้วครบเบิดเด้อ ตัวมันยากก็ช่อง 3 กับช่อง 7 นะครับ ตัวมันยากเนาะ ก็เป็นอันว่าการปรับแต่งย้ายจานนะครับ มื้อนี้ผมมาย้ายนะพี่น้องเนาะ จาน เพราะว่าทีแรกก็มีติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ตรงหัว LNB นะพี่น้อง ตรงหัว LNB ตรงหัว LNB มันเคลื่อนนะพี่น้อง ผมก็ต้องมาปรับใหม่นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เพื่อสิได้ปรับได้เนาะ หามุมมันจนได้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การปรับแต่งสัญญาณของผมเนาะ